สักแต่ว่าเห็น สักแต่ว่าได้ยิน สักแต่ว่าได้กลิ่น สักแต่ว่ารู้สึกเพียงกาย บ่เข้าใจ เออ คือผ่านตัวนี้บ่ได้จักเทื่อ เพราะว่าถ้าเกิดหยังขึ้นมันคิดใส่ปั๊บ คิดใส่ปั๊บโลด อยากรู้เหตุผลกลไกของมันโลด เพราะว่าแสงบ่แม่นแต่แสงเด้ เห็นเทวดาอินทร์พรหมก็สร้าง เห็นผีเห็นเปรต เห็นนั่นเห็นนี่ ทุกอย่างละที่ว่ามานั่นน่ะ สักแต่ว่าซื่อๆได้บ่ จะคิดออกไปพยายามจับลมมาให้ดี นี่ บัดนี้ อุพงคาปิติ ปิติที่ห้า เออ มันคือการเฮาลอยขึ้น เป็น บางคนก็เป็นกาย ร่างกายเป็นอ้วนขึ้นแบบนี้ เป็นตึง เป็นปึ้งขึ้นเด้ เต็มห้อง อีกอย่างหนึ่งก็บ่ต้องไปสนใจหาเหตุผล บางคนก็ยืดขึ้นในบาดนี้ พุ้น ก็รู้สึกว่ามีขี้ฝ้าไหลอยู่นำดัง นำปาก นำตา จั่งซั้นแหละ แต่ว่ารอยจริงก็มีอยู่ บ่แม่นว่าบ่มี นั่นแหละจึงบอกให้ทุกคนเฮ็ดสมาธิลืมตา ทำให้จิตตั้งมั่นอยู่ในความสงบ อันเป็นอุเบกขาด้วยอาศัยลมหายใจเข้าออก เรียกว่าจิตตั้งมั่น เออ สมาธิแปลว่าจิตตั้งมั่น ตั้งมั่นกับหยัง ตั้งมั่นกับลมไป ตั้งไว้หั่นแหละ แล้วเฝ้าคอยสังเกตความคิดมันสิไปหาพุ่นหาพี้ เออ โดยเฉพาะอาการที่เกิดในกายในตาในหูในจมูกเฮาเองนี่แหละ เข้าใจว่าเนาะว่าอาการหรือปรากฏการณ์เด้อ บางทีกลิ่นโชยมาเหม็นก็มี เฮาสิคิดได้ว่าตามความเคยชินมันต้องว่าผีเนาะ เออ เหม็นสาบสาง ผีตายเน่า ผีสากตายเด้ หมายถึงมันถูกหลอกออกไปแล้ว ออกจากลมหายใจ ออกจากสมาธิ ออก ออกจากความว่าจิตตั้งมั่น สมาธิจิตตั้งมั่น ต้องลมหายใจนั่นแหละเป็นตัวยืนยันเด้อ ให้มันแน่ใจ มันแน่ใจ มันแน่นอน อย่าออกจากตัวนี้ อ่า บอกให้คนหาฐานที่ตั้งให้มันดี จับจุดให้มันได้นะ ว่าซั่นพวกเขาบ่เข้าใจคำว่าจิตเป็นกลางเด้ มันบ่กลางเด้ มันคิดแล้ว นี่กลาง เออ หาจุดที่เป็นกลางๆให้ได้เด้อ นี่แหละกลาง ตัวนี้โลดนะ ถ้าคิดอยู่บ่กลาง บ่คิดจังกลาง พยายามอธิบาย บางคนมีอาการกระตุก เออ ประเภทนั่ง ประเภทนิ่งๆ บางคนเด้ หรือบางครั้ง มือสะบัดไปจังซี้ สะบัดไปจังซี้ก็มี บ่ต้องไปหาเหตุผล รีบกลับเข้ามาลมคือเก่า มาฐาน ฐานที่ตั้งคือลมนั่นแหละ บางคนซอดเด้ ซอด ซอดแต่ของเก็บเองก็มีเด้ เปี้ยโลดก็มี จับประตูหรือจับลูกบิดนี่ เปี้ยโลด เนี่ย เป็นตะคริวอย่างรุนแรงแหมแบบตะคริวเปรี้ยเข้ามาเลยนี่แหม เออ เฮาเว้าตามเฮาเป็นเด้นี่ เปรี้ยออกมาโลดปึ๊บ ตะกี้ก็หาเหตุผลมันอยู่แต่บ่หาแล้ว เออ กลับเข้ามาลมปั๊บโลด ว่านั่นแหละ เป็นตะคริว หรือเป็นคือเอ็นแมงก้อนไหม เออ พอแต่จับนั่นเขาเป็นจังซี่โลดมี กลับมาลมปุ๊บ จับใหม่หาย นั่นแหละ จับใหม่ ทดสอบทดลองไปหลายอันหลายอย่าง บัดนี้พอประเภทนิมิตเด้อ ทั้งหลายแหล่แล้วนั่นที่เป็นนิมิตต่างๆบ่เป็นของจริงจักอย่าง ทำความเข้าใจว่าบ่จริงจักอย่างเด้อ